ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักตำลึงค่ะ ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตามรั้วทุเรียนค่ะทุกคน จากฝนตกวันนี้เป็นวันแรกที่แดดออกเดี๋ยวจะเก็บ ผักตำลึงค่ะ คือผักสวยมากค่ะทุกคน โอ้สวยมากเลยอะหลายวันไม่ได้เข้ามาฝนตกหนักมากเลย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างคะฝนตก น้ำท่วม 4-5 ครั้งอะปีนี้ สงสารชาวสวนชาวเกษตรกรสงสารทุกคนเลยค่ะ ทุเรียนก็มารอมาแร่ตายแหล่ไม่ตายแหล่นะทุกคน วันนี้เรามาเก็บผักดีกว่า เข้ามาเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ เห็น ผัก ยอดตำลึงสวยมากเลยทุกคน เพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เอง ใบมีแต่ใบสวยๆ เยอะเลย ใบสวยมาก เดี๋ยวเก็บไปทำแกง ไม่ทราบเพื่อนๆเป็นไงบ้าง ตักยาง เราชาวสวนยางตักยางไม่ได้ เอ้ยผักเยอะมากเลยน่ากินมากเลยทุกคนไปผัดไข่อร่อย แกงจืดไข่อร่อย ไป ลวก จิ้มน้ำพริกก็อร่อยทุกคน ได้ทำหลายอย่างเป็นผักที่มีประโยชน์มากเลยตำลึงค่ะ ตำลึงเป็นผักที่มีประโยชน์นะเด็กๆแกงจืดกินแบบว่า สุขภาพแข็งแรงนะเพราะว่า ของเราเองไม่มีสารพิษอะไร เป็นของที่ปลอดภัยตามริมรั้ว เก็บแบบไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ เยอะมากค่ะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากทุกคน พืชผักใบเขียว เป็นอะไรที่แบบสำคัญกับร่างกายมากเลย เฉพาะคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะ กรดไหลย้อนกินผัก สีเขียวดื่มน้ำมากๆแข็งแรงค่ะ ป้าก็เป็นอยู่ค่ะกรดไหลย้อนเป็น โรคที่แบบว่า พูดไม่ถูกนะใครที่เป็นกรดไหลย้อนเขาจะรู้ดี ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ฟื้นฟูร่างกายโดยที่ไม่ได้กินยาค่ะทุกคนฟื้นฟูร่างกายแบบธรรมชาติ แบบธรรมชาติเลย เราใช้ธรรมชาติบำบัดแล้วก็ ฟื้นฟูร่างกายด้วย สมุนไพรไม่ใช่สมุนไพรที่แบบว่าเป็นยา เป็นสมุนไพรพืชผักใบเขียวกินน้ำพักผ่อนอะไรแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องกินยาค่ะ กินยามันก็ไม่หายอ่ะบอกตรงๆอ่ะกรดไหลย้อนอ่ะมันเป็นโรคที่ไม่อันตรายกับชีวิตแต่มัน ทำให้เราแบบว่าใช้ชีวิตลำบาก หายใจจุกคอนู่นนี่นั่นถ้าใครรู้เขาก็จะรู้แหละว่าเป็นยังไงแต่เราจะอาศัยการ รักษาแบบธรรมชาติฟื้นฟูร่างกายแบบธรรมชาติ กินผักกินน้ำเวลากินข้าวเสร็จก็อย่าไปพึ่งไปนอน นอนตะแคงฝั่งไหนมันถึงจะดีอะไรแบบเนี้ยเขาก็มีบอกใน YouTube เอาจากแบบว่า ปรับใช้คุณหมอหลายๆท่านที่บอกใน YouTube ก็เลยเราไปดูแล้วก็ปรับใช้กับเรา คนนู้นแนะนำ อย่างนู้นคนนี้แนะนำแบบนี้เราก็มาปรับใช้กับเรา ตอนนี้ไม่ได้กินยาเลยค่ะทุกคนจากที่แบบว่าต้องกินยาไปโรงพยาบาล ไปตรวจหัวใจเพราะว่ากลัวเป็นโรคหัวใจมันเจ็บที่หัวใจด้วยใช่ไหมทุกคนเป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อน มันจะเป็นแบบนี้แหละ ไปตรวจขึ้นหัวใจก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเราเป็นกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยโรคกระเพาะอะไรแบบนี้ นี่แหละ ธรรมชาติบำบัดเลย คิดดีทำดี ปล่อยวางทำจิตใจให้สงบอย่าเครียด โดยเฉพาะความเครียดนี่แหละที่ทำให้เรา มีโรคนะทุกคน ไม่มีงานทำก็เครียดวันนี้ตักยางไม่ได้ก็เครียดลูกต้องเรียนนู่นนี่นั่นเข้าใจแหละ นะเพราะเรา แบบเนี้ยต้องทำงานต้องส่งเสียลูกเรียนด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ก็พยายาม จะว่าแบบว่าพักผ่อนมากก็ไม่เชิงทุกคนเพราะว่าเราคนทำงานด้วยใช่ไหม เราจะพยายามที่แบบอันดับหนึ่งเลยที่พยายามทำให้ดีที่สุดคือ การกินแล้วอย่าเพิ่งไปนอนเลยค่ะทุกคนนี่คือยารักษาตัวดีเลยค่ะทุกคน กินเสร็จอย่าเพิ่งไปนอน ทำอะไรทำอันนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะอาหารตอนเย็นน่ะ คุณหมอบอกว่า คุณหมอใน YouTube ก็บอกว่าหลัง18 นาฬิกาอย่าไปกิน แต่เราไม่ได้18 นาฬิกาบ่าย 4เราก็ไม่กินแล้วแหละ ไม่กินแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะพยายามทำนู่นนี่นั่นอย่าไปเอนตัวลงอ่ะ 3-4 ชั่วโมงเลยทุกคน 3-4 ชั่วโมงเลยเพื่อที่จะให้ อาหารกระเพาะของเราย่อยอาหารเราจนหมดเวลาเรานอนเราจะได้นอนหลับแบบหลับสบายเลยทุกคนอันนี้เป็นยาวิเศษชนิดหนึ่งเลยนะทุกคนไม่ใช่เฉพาะว่ากรดไหลย้อนที่จะหายอ่ะ หลายๆโรคเขาก็จะหายอ่ะแบบนี้ทุกคน ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้นะ โดยเฉพาะ ทางน้ำเยอะๆพักผ่อนเราส่วนมากคนเราพักผ่อนไม่มากอยู่แล้วแหละเพราะว่าต้องทำงานด้วยใช่ไหม ป้าก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแหละ นอน แบบว่ากินเสร็จ อย่าพึ่งนอน ก็ทำแบบนี้แหละ 3-4 ชั่วโมงถึงได้เอนตัวนอน ถ้าสมมุติว่าแบบเหนื่อยอ่ะกินเวลาเราทำงานใช่ไหม เวลาที่เราทำงานแล้วเราไปกิน เฮ้ยเหนื่อยอยากนอน พิงหลัง พิงหลัง อย่าเพิ่งนอนทุกคน นี่คือยารักษาอย่างดีเลยค่ะทุกคน หายใจโล่งพยายามตั้งสติ กับการกินให้มากๆ เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน นี่คือยารักษาชั้นดีเลยค่ะทุกคน ค่ะวันนี้ จะไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะทุกคนเป็นเมนูง่ายๆ เพราะว่าเป็นอาหารที่เราต้องเลือกทานเลยแหละ เวลาที่เราเป็นกรดไหลย้อนเราต้องเลือกทาน นู่นกินไม่ได้นี่กินไม่ได้ เราต้องเลือกทานของที่มีประโยชน์กับเรามากที่สุดค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้ ไปขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ